มีของใหม่อยู่
จะเอา จะเอาโกของไอ้กันลง สิบเจ็ด
แปด
ฉันเริ่มก่อน เย่
ห้าใบ ฉันไปหลังแหละ แต่ฉันไม่เป็นไรหรอกการไปหลังของฉันตอนเนี้ย
เปลี่ยนสีวะ เปลี่ยนสีวะ
เปลี่ยนสอง
เออ เออ
เหลือไว้เดียว ใครเหลือไว้
อะไรวะ
อะไรอะ
เอาอะไรมาบ้าง
ลูกเด็กทำเกม
เอาอะไรมาบ้าง
ฮะ
ใครเหลือไว้บ้าง
มาเป็นหมูลองยาน่ะ
มองไม่เห็นใบไหน
ไอเกียร์สามเกมเกตเลยใบหนึ่ง
เนี่ยลูกเด็กทำเกมอ่ะ
อ๋อ เอ่อหลายคนเขาได้จากตอนที่มันมา day one กันหมดแล้วไงไม่ไม่ใช่หมายถึง day one ที่มันมาบล็อกนี้นะ day one ที่มันมากับโปรโมแกรมเกียร์ห้าร้อยบาท
โอ้ ใช่ส่วนใหญ่ก็ได้จากทางนั้นไปแล้ว มันก็เลยเหลือครั้งละบล็อก
ไอเราไอไอเราก็ซื้อตอน day one ซะด้วยสิ
ก็เหลือๆไปเลย
จัวพ่อยอืม
จั่วพอย
จริงเลย ผ่านแล้ว
จั่ว
ลองโชว์ความรู้
มันรู้ขนาดไหนเชียว
แพ้ชนะไหมไม่รู้แสบตาอย่างเดียว
เหลือเยอะเยอะ
เนี่ยเราแสบตา
อยากเจอพลังโลเกีย
เฮ้ยไอ้นี่ลองของ
ทิ้งเกียร์สอง
อะไร
ไลท์เริ่มหลังจั่ว
บูบีอะไรดีดีด้วย
อะไร
อืม
ปฏิแห่กันหรือ
ก็อาจจะใช่ โซบาส เปิดห้า
หาแมกโนเลีย หรือคาบูโตะ ไม่มี
ไม่อยู่
ไม่มี
อืม
ใครก็สรรหาจับคู่ว่าวิวกับคาบูโตะคู่กันว่าไอ้เหี้ยวิวสู้ยังไงล่ะ ว่ามา
แปดพัน
พี่ต้องคิดคนสมการในชัยชนะพี่
ห้าบวช
แปดพัน
เข้ามา ขี้เอายัง
ไม่มีเกียร์สอง
ตัวหนึ่ง
นี่
มือเหี้ยอะไรเนี่ยนี่ไป
บิวต้องเชิญร่างทรงมาเสริมพลัง
ไล่บัตจั่ว
อืม
จั่วทำไมไม่ชอบเลย
อะไรนะ
ลงนี้
แล้วแต่คนเรืองแสงจะแพ้แม็กคูได้
โซบาจูสอง มันไม่ดีสักอันเลยอ่ะ มันไม่ดีสักอันเลย
อะไรกันแล้ว
นี่นะกัน
เหี้ยแม่ง เหี้ย
ลงนี้
ไม่ใช่ชาโดว์กูเบาเลย
ตีเลยสิบแปด เห็นตัวเด็กสองใบ
แปด
มันไม่ใช่กูเบา มันคือวิ่งเกาเกล
ปล่อยเลย
มันก็กูเบาเลยชาโดว์กูเบา
ไม่มี
อยู่
ไม่ไม่
อืม
หมายถึงว่ากินดีกว่า เหี้ยทรยศทรยศแขก
สบัดจั่ว
ทรยศไอ้เหี้ย
แซะแวนนั่นแหละ
กะ
ไม่ข้ามหรอกผ่านแล้ว
ชาโดกับเราย่อไปต่างแค่เสื้อผ้า
จั่ว
ผ่านแล้วจ้า
เหี้ย
ทิ้งเกียร์สองไลท์สกิลเกียร์หนึ่ง
เหี้ย
อ่าเปิดท็อป
เบียวเบียวแสงเบียวเบียวแสงเบียวมืดเลย
โอเค
ถ้าไม่ใช่เอาเข้าโซ ไงล่ะ
แม็กคิโนเลีย
ดาบเด็กใจแตกไอ้เหี้ย
เอลดา
ฉันกับแกต่างกันแค่เสื้อผ้า
คาบูโตะ
เหี้ยเด็กใจแตกไอ้เหี้ยดาบดาบแม่งไปเลือกไปเลือกอีกอันหนึ่งเฉย
ไม่เป็นไรเรายังมีอีกเวให้เล่น
มีไอ้นั่นหรือไม่
เหี้ยเด็กใจแตก
ออเดอร์ โซบาร์เปิดสาม
โอเค
โมหนึ่ง โมไอ้นี่
อ่าเขามีท่านั้น
ใช่แล้ว
เขามีไอ้นั่น
คอมันลงมา
โอเค
อืมแวนตีเลยหมื่นตีแวน
ฮึมเข้ามา
อืม
ไม่มี
สิบแปด แวนการ์ด
เข้ามา ขี้พลัง
ผ่านเทิร์น
เอ้ย
ของก็ที
โจหนึ่ง มือแบบนี้เออ
ของดีๆทั้งนั้น
ทิ้งเลย ไลท์ดูซาบก่อน
ไอ้เหี้ย
ชีวิตดูไม่น่าไม่น่าใช้สักอันเลยอ่ะ
ไม่หาพี่โดม
อ่ะไปอย่างนี้กัน
โอเค
เฮ้อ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  เนี่ย
อืม
ไม่มีอะไรแล้ว สิบสามตีเห็นหมดเลย
เห็นหมดเลย
สามใบ
ขอดูดสักสองใบหน่อย
ออแวนไปเลย
อ่าให้หมดสินะ
การที่ให้น่ะ คีออแวนเอ้ยเดี๋ยวมันต้องไอ้นี่
จ่ายจ่ายพลังก่อน
เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่
เอานี้ข้างแล้วกัน
อันนี้เจอ trigger ตัวละหมื่น
เมื่อเมื่อกี้จะให้แวนไง
อ่า
มันจะจิ้มหนึ่งตัวให้คนนี้
ใช่ตอนนี้หมายหมายถึงว่าเจอสองอันละ เอ้ยเดี๋ยวมาคนละตัว
นี่อีกร่างหนึ่ง คนละตัว
ออกคนละตัวดีกว่าเฮีย
คนละตัว คนละตัว
<laughs> มีแค่ไอ้นี่ที่ได้
มันจะเป็นนี้แล้วก็อันนี้ให้แวนแล้วก็เทคเอสออฟให้นี่
โอเค โอเค
คนละตัวคนละตัว
อันนี้สองหมื่นอันนี้สามหมื่น
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ถ้าแวนเป็นเทคออฟจะบวกซับพอลสองสองกับสามสิบ
อ่าสองสองสามสิบ
อันนี้สองกี้
สองเช็ค เฟอร์เช็คดอจัวพลังแวน ผมก็ไม่เบานะครับเนี่ย
เออ
ขอห้าพันเลยเนี่ยไอ้
มาแรก ยี่สิบสอง ห้าเผา
อันนี้ขอหมื่นห้า
คอมมันห้าใช่
ไม่มี
ไม่เสียเบอร์
no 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 no
ตีผ่านแล้วจ้า
ผมจะประหยัดบอร์ด
ไอ้นี้บวกตลอด
นะฮะ
เย้
ทิ้งฟอนต์ ไลท์
เอาล่ะ
สกิลของเกรดสองโซบาร์ดูท็อป
กูจะรอดเธอนี้ไหมกูมาดูกัน
ไอ้เหี้ยมันบังคับคอ
yes
<laughs> แล้วก็
yes yes
อ่า นี่ลงมาเข้าบัฟแวนห้าพันอ่าไม่วาง
โอเค
เพราะ I am transform
มีนี่ด้วยเออ
ตึง เฮ้ย ทับแป้งไปเลยเฮียตั้งบอร์ดผิดช่างมัน เพราะว่ามันต้องคอหลังไอ้นี่ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหา ฉันมีออเดอร์ <laughs> มันบังคับโม่อีกแล้ว
มันบังคับนะจ๊ะ
<laughs> อืม คอหนึ่งตัว
กูจะรอดไหมเนี่ย กูจะรอดไหมเนี่ย
รอดสิทำไมนายจะไม่รอดล่ะ อืม โอเค ห้าพัน ขอเต๋าห้าพันรัวๆหน่อยครับ <laughs> อันนี้หมื่นห้า อันนี้ห้าพัน
ห้าพอห้าพอ
จะมีแค่นี้ไม่ได้ โอเค
โอเค
อือ
เจ็บเหลือเกินกู
สิบสาม Triple Drive
เข้ามาก่อนมาชิมก่อน
ไม่มีหรอก นี่ดอจัวพลัง
เดี๋ยวให้ใครโอเค
เช็ค อืม
คีพลังโอเคง่ายขึ้นเยอะ
โอเค
ง่ายขึ้นเยอะยี่สิบสาม
อ่า
อันนี้สิบสองนี่สิบ
สิบแปด
ไปเลย แทงไป
ยี่สิบห้า
ยี่ห้าตีไหน
ตีแวน
ขอห้าบาท
ตีปัดหมื่นอยู่ด้านหลัง
คิดแบบ อืมเดี๋ยวนะ ที่เหลือเท่าไหร่ อันนั้นยี่สิบสาม
อันนี้ยี่ห้ายี่สามยี่สาม
ยี่สิบสามยี่สิบสามคู่ ปล่อยไป ไม่มี
ตีเสร็จระเบิดจั่ว สองสาม
สามสาม
สองสามอัดแวนอย่างเดียว
อืมหมื่นห้า
โอเคจบเทิร์นสี่เวฟเข้าโซจั่ว
เออ
ตอนนี้จะเหลือบวกห้าพันอย่างเดียว
จุดหนึ่งโอ้ยไม่น่าเลยกู มาเลย เพอร์โซนาไลท์ ทำไม
เฮ้อทำไม
ทำไมกันนะ ทำไมกันนะ อ่า ตรงนี้
อืม
สบัด
ดูท็อป
ขอดูก่อน ดูสอง
โอ้โห
เจริญเจริญนะ
ไม่ทำ
เจริญเจริญนะพี่ ชิบหายไม่มีตัวนั่นโซเลยอะ
สามห้าสองโล
ไม่มีตัวเพิ่มโซนะครับ
มีตัวเพิ่มโซเลยทำไงดีนะ
ใช้โซเยอะไปนะครับเกมนี้
นั่นน่ะสิ เพื่อเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตร่างสองไป
โอเค อันนี้ก็ลากสองไง
เอ้ยเอาไปล่างสอง ข้างล่างสองตัว
คุณพี่รากูเอล
ได้แค่นี้จริงเหรอวะ
ลงคีมาก็ได้นะสักสองใบ
เออมันจะกลาย
เพื่อไปคอร์สให้รากูเอลไงล่ะ
น่า ทีนี้แค่สองใบก็พอละ
ไม่
เพราะฉันจะทิ้งสามใบนะ
ก็เยอะอยู่นะสามใบ
เยอะเลยแหละ ตีหัวห้าพัน
สามสองที่ ไปบอกเก่งเหลือเกิน
เฮ้ย
สองแปด
เฮ้ย
ทิ้งละสองหมื่น
ไม่เลสอ่ะ ไม่เลสมันทิ้งห้าเลยนะ
เลขสอง นี่ไงเลขสองเลขสอง
โอเค
จะทิ้งสามใบ
อืมทิกเกอร์ลูกสองหมื่น
ทิ้งทุกละสองหมื่นไม่ทำเด็กเลย
โม้เปล่าปล่อย
โมกันเหรอ
โอ้ ย
แป๊บหนึ่ง คีย์ให้มัน อ่าฮะส่วน power เหรอที่กันนะ ให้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  เต่าที่ไหนวะ
สมชาย
ให้แบนกู ไม่มี
สองเช็ค ฟอนต์เอื้อตาย
เอออย่ารวดเร็ว มันไม่มีอะไรให้ทำแล้ว <laughs> โจทำไม
โอ้โอ้อยู่ดีโอเค
โจทย์จากเพอได้แหละ อ่ะ
อีกใบเดียวแปะแม่งเลย
เอ้ย เอาเลย
เดินจัว โอ้โหทิ้งคิ ไล่ค่ะ
แล้วกูทิ้งไข่ทีเนี้ย โอเคกูรู้ละ ทิ้งมึงแล้วแหละไปเลย อยู่หลังจัว
ซันชายโลลีป๊อป
ตี
ปล่อยเลย
ขี้
คิ
โมเก่งเหลือเกิน
ดอ
ผ่านแล้ว
จัว ทิ้งเอ้ยเดี๋ยวเข้าเทิร์นจัวกันสิเกือบไปแล้ว
ให้ครูเคยทำรู้
ไม่ต่างกัน ดูท็อป
โอเค
ลงลงสวยอยู่
โอเค
แต่ว่า อืม ไปเลย
เข้ามาเลย
อุ้ย เช็ค ไม่มี
คิ
ผ่านละ
จุวะ ออ
อืม
ไล่บัตจั่ว
โอ้
โอเค ลงนี้
อืม
สิบแปดตีไม่เห็นเลยเลย
ไม่กะ
ขี้แก
โอ้เกรดหนึ่งขี้เกรดสองขี้อะไรวะ
มันโมจังวะ
เออ ได้ฮิวได้ดอ เฮ้กูก็ตกโม้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นแหละไอ้เหี้ย
มันควรจะสลับกันหรือเปล่า
เออ
อะไร
โซบาส เอ้ย
พรุ่งนี้มาโมกันอีกกันได้ไหม
ดูท็อป
โมโมกันแบบพรุ่งนี้ได้ไหม
มันคอ ใช่ บังคับคอเลย
อืม
โหโคตรใหญ่
ตัวแบบโคตร
แล้วก็ อันนี้เข้า บัฟแวนห้าพัน
ห้าพัน
Let's play order โซบัตเปิดสามโมนี่มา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 
โอเคเรามีแผนแล้ว
ใช่ ฉันก็มีแผนเหมือนกัน แผนจั่ว
เข้าหามือรัว
ใช่ จั่วรัว
ๆเออ
ๆ ก็ ถ้าไม่อยากให้ตายกันเหรอ ช่างมัน มันกัดสิบแปดทวินได
เข้ามาก่อน
ไม่มี ไม่มี
ชี้พลังโอเคกูโม้กันไป
เคาน์เตอร์บาร์
ตอนนี้ฉันโม้กันไปแล้ว
ห้าพันนี่
ได้
อ่าในสิบแปดไม่เข้า เอ้ยสิบสามไม่เข้า ตีเอาเวฟ ตีเอาเวฟ ยี่สิบห้าเข้าอยู่
ปล่อย โอเวอร์ทำไมวะ
เออ นั่นแหละออกไป
ทำไมวะ
จบเธอเข้าจัว
เก้าหมื่นห้าทิ้งมือหนึ่ง
ฉันไม่ชอบใจเลยฉันอยากได้แดม ป้าเอ๋ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมือฉันเยอะมาก
ทิ้งใครดีอ่ะ
อืม
คิ ไล่ดูลบสาม โอ้
สองลูก
เป็นอะไรที่
เยีย
เฮียตายแล้วไอ้สัตว์
ได้อยู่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 
ตายละเฮีย ตายละเฮีย
อันนี้อันนี้อ่ะโอเคไปงี้
นิว ได้ ชิบหายแล้วกูใช้ทำไมกับมือเลยเนี่ย
ลงนี่
นี่
ลงนี่
ชิบหายแล้ว
อย่างนี้ว่ะ แบทเทิลแล้ว
เข้ามา
อืมยี่สิบเอ็ดเห็นเราได้สามใบ
พีจี
ต้องงั้นแหละ
ดอ พลังให้นี่
อืม
คนนี้เห็นบวกห้าบาทแล้วก็จิ้มให้มันเลย
ไม่ตีตรงนี้ก็ได้
โจทย์หนึ่งก่อน
ไม่มีบอร์ดให้
แล้วก็สกิล
เฮีย
มันลบบอร์ด
มันเลยบอเฮีย
เอาตรงมันนั่นแหละเอาโซจัว
เรียกว่าตาบอลจะดู
เฮีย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 
เรียนเช็คไม่มี
เอ้ย
อ้าวเดี๋ยวนะ อันนี้ยี่สิบ
โตบา
ขอหมื่นหนึ่ง
ตีแวนมั้ง
อืมตีไปตีไป
ปล่อยเลย
อันนี้ยี่ห้า
กะ
ดูท็อปแต่แปะไม่ได้ไม่เฉยผ่านแล้ว
ทำอะไรกับมันไม่ได้ต่างหากนะ
ได้แค่รู้อย่างเดียว
เออเอ้ยแปลงร่าง
รู้อย่างเดียว
สกิล เข้า บัฟแวนห้าพัน
โอเค ห้าเผา
แล้วก็สกิลแวนไหลลง
เอาไปเลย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 
สกิลแวน แจกแจก แจ ก เอาไว้บอร์ด
เอาไปเลย
อันนี้หมื่นห้าเอ้ย อืม เล่นออเดอร์
โอเค
โซบัส
เออ
เอายุงมาก่อนแล้วกัน กองยังเหลือเยอะอยู่
ไม่แก้
โม่มอไซค์
มอไซค์
กวางส้ม
นึกว่ามอไซค์เลียนอนซะอีก
ไม่ใช่ ไอ้นั่นไอ้นั่นต้องอยู่หลังแวร์แล้วมันชนกับไอ้นี่ มันไม่คุ้มหรอกนะ เอานี่มา
โอเค
ยุงมา ยุงห้าพัน
ฮัลโหล
นี่หมื่นห้า
โอ้ยแรงจังวะ
ใช่ let's go
มาเลย
สิบแปดสามได้
เข้ามา รับตรงนี้แหละ
ไม่มี ฮิว ฮิวก่อนละ
เขายังเห็นจะอยู่
อ่า ให้นี่
โอเค
สาม
อีคิกไม่มี
ห้า
สาซอส
ไม่มีคุณรู้อยู่แล้ว
อ่า สิบแปด
เยี่ยม
สิบแปดขอหมื่นหนึ่ง
โอ้ เหี้ยเกือบไอ้เหี้ยเกือบ
yes sir
หมื่นหนึ่ง
ตายแล้ว
ยี่สาม
ปล่อยก่อน
อ๋อห้าพัน
ไม่มีเฮีย
ยี่สาม
ไปเลยนะที่สาม
สิบสามห้าสิบแปด
หมื่นห้า
ยี่สิบห้า
สาม
หมื่นห้า
ตีหลังเสร็จระเบิดจั่ว
แม่งตัดโหดสัตว์
ไปต่อ ยี่แปด
โอ้
ขอขอโอเวอร์โอเวอร์
ยี่แปดยี่แปดยี่แปด
โอเวอร์
สอง
เหี้ย
ยี่สิบแปดนะยี่แปดยี่แปด
แถมที่ตัดโหดสัตว์ ถ้าคอเต็มบอร์ดมันจะแบบ
มันต้องเป็นนี่อันนี้
เรียกเออ พลังกูกูเท่าไหร่ ถ้าเต็มบอร์ด
เต็มบอร์ด ไม่ไม่เคยเต็มบอร์ดนะ
มือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋ออ๋อมันต้องกินเนาะ
มันต้องกิน
เจ็ดแปดเก้า
อ๋อ
จบ turn เป็นสิบ
เก้าใบเลยเยอะแท้สิบเลยเหรอ
ไม่เคยเต็มบอร์ด
ใช่ จบ turn เป็นสิบ
อีเป็นที่กูใช้ไม่ได้ละเหี้ย
อื ม
มันไม่เคยเต็มบอร์ดเว้นแต่จะเป็นพวกที่ใส่เอเมไลน์นะเต็มบอร์ด
โซไลอยู่ อันนี้ชื่อหมื่น
มันต้องเต็มบอร์ดจริง
คอยห้าเพาเหรอ
ห้าพันชนนะ ยี่แปด
ตอนนี้ยี่สิบสามเออว่าขอหมื่นไปคู่เลย
โอเค จบ turn เข้าจั่ว มา ไอ้นี่บวกห้าพัน
จุดนึง ไม่น่าเลยตรงนี้ปล่อยดีกว่า
คนเราไม่รู้หัวกอง
เพอร์โซนาไลท์ตัวหนึ่ง มึงก็มาเยอะจังเลยพี่ชาย
กูว่าจะต้อง
มาเยอะจังเลยพี่ชาย
ออกไปให้โหวต
มาเยอะจังเลยพี่ชาย ดูรับสอง
อืม
ว้าว มันน่าอดสูซะจริงๆ
โอ้โหซะยิ่งแต่ไร
เหี้ย
ไว้ล่างไว้ล่างสองเลย
อืม
ดีนะแม่งฮิวก่อนไปไอ้เหี้ยแม่งแหงแล้วไอ้
ไม่มีอะไรทำละจังหวะนี้
อืม คุณพี่ลากูเอลอีกแล้วนะคุณพี่
เออ
โอ้โห
ใช่นะ
อย่าขัด
อืม
ตึ๊ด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 เดี๋ยวนะทำไมต่อดี
ภาพประกอบ
ซัดก่อนเลย
สอง
อากาศ
บวกห้าเผาเลสสองตัวจะทิ้งมือสาม
เป็นสองหมื่นแปด
สองแปดทิกละสองหมื่น
อันนี้รวมเพอแล้วเนาะ
รวมแล้วรวมแล้ว
สองแปด สาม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 หนึ่งได้อยู่
เยอะ
อืม ถ้าอีกหมื่นจะเป็นสอง
เพราะว่าลูกหนึ่งมันจะเป็นสามแปดเอ้ยมันจะเป็น มันเป็นสี่แปด
สองลูก
อันนี้เป็นเท่าไหร่
เอ้ยเดี๋ยวมันลูกละสองหมื่น
มันลูกละสองหมื่น
อ่า ถ้าอย่างนี้ สี่แปดห้าสาม
ห้าสาม
สองลูก
อืมนี่สองลูก
โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยว พาให้ใครดี ให้มันนั่นแหละ ให้มันนั่นแหละ เดี๋ยวนะ ก็บอกอีกสองหมื่น
อืม
แต้ม จากนั้นขอคิดแป๊บ
ดีนะเราไม่มีอีกบาสไม่งั้นมันกดลักเวียวสองรอบเลย
เทคนี้ทีนี้นี้ แป๊บนึงนะเทคนี้เข้าโซโจทย์
อืม
แล้วก็
ถ้ามีอีกบาสแล้วก็ลักเวียวสองรอบ
โอเค ตีเสร็จทิ้งมือสามใบ
ไงไอ้ตีสาม
หนึ่ง อ่ะสามใบนี้
ห้าเจ็ด เจ็ดได้อ่ะหนุ่ม
ยี่สิบ
อืม
กูตายแน่เลยวะ
ปล่อยก่อน ฟอน
อี
เออเอ๊ะ
เอามือมา
หมดแล้วมั้งอ่ะ
<laughs> มีอยู่มีมี
ไม่อยู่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 มี
อ่ะอ่ะ
เหลือเหลือ
เอ้ย
อันนี้แวนตีสามเอ็ด
ทางซึ่งกะพีจี
สามได้
หาความ
คีอีคอลทิกเกอร์
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ตัวมีได้เหลือแค่แวน
ใช่แล้ว เดี๋ยวนะ อ่า
อะไร
ให้พีลากูเร็วได้แหละโซบาสสแตนโด
อืม
เดี๋ยวนะพี่ก่อน
อืม
ควรนั่นดีไหมเทคนี้เทคนี้
อืม
จดหนึ่ง
ยัดพีจีเลยวะ
คิดถูกละ ใช้ทำไมกับแมกโนเลีย
<laughs>
คีให้
ไปย่ำพรีเมียมมาเล่น
<coughs> คีให้นี่แหละ
อืม
ให้ลากูเร็ว เซคัน แป๊บคี
โอเค ดีไม่ใช่คีอีกใบ
โอเคเดี๋ยวนะ
มง
กูได้โม้เถอะ ให้ผมได้โม้เถอะอ้ายเดี๋ยวนะ ตาไม่พอเอาไปดิ <laughs> ตาไม่พอ
กูโดนขโมยเต๋า
แล้วก็อ่าสกิลแวนโซบาสสแตน แล้วก็สกิลเฮียนี่
เนี่ยเต๋าหมื่น
ไบหนึ่งบอยเบิร์น
ตั้งมาดิ
เกมสามโยนระเบิดโยนแล้วปัดเอาโยนปัดเอา
เอามาดิ
โอเค
สัญญา
แล้วก็คิดแป๊บ อยากเปลี่ยนมือไหมวะ
ลง
เปลี่ยนมือดีกว่า
โอเค
โซจัว โอเค
เดี๋ยวมันจะเอาพอเปลี่ยนมือได้แหละ
เทคจบเทคจบสู้ โซบาแซกจัวหามือ หามือ โอเค
นี่มัน
หกหมื่น
ที่เดียวปล่อย
ทีเดียว
ไม่มี
โคตรแรงที่ผ่านพีจีมา
เอาไป
ผ่านแล้ว
ก็เป็นภาษาไทยก็เป็นพ่อแม่
ฉันน่ะ
แล้วนี่มาจากไหนเนี่ย
เข้าเทิร์นบวกห้าบาทบวกหมื่นห้าบวกหมื่นห้า
มือเจ็ดใบ
โอเค แล้วก็ transform
อยู่ในตอนเดียวพ่อแม่
นะจอเข้าเทิร์นยังนะ
ห้ามลุก
จั่วแล้ว
จบแล้ว
ย้อนห้า
เอ้ย
เทค
ยัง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 ไม่ได้จั่วเข้าเทิร์น ไอ้เหี้ยเทคเข้าใบแรกเชียร์ห้าพันเทคแวนลงมาใหม่ลง
อ่าฮะ
แล้วก็เทคอีกรอบเข้าอีกรอบ
เชียร์ห้าพันอือ
อืม
คอมเมนต์รันนั้นทำได้นะครับพี่
ทำได้ครับน้อง
ได้มันเกิดเหตุพร้อมกัน
เทพเกิดป้องกันครับ
<laughs> ทำได้นะครับ
เออเทคมันเกิดพร้อมกันครับ
มันทำได้นะครับดอม
มันเกิดพร้อมกัน
เทคไม่ใช่เงื่อนไขก่อนครับเออ
เออ เออเออ
เป็นเหี้ยอะไร
แล้วนี่อะไรเนี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
ลิง
อะไรเนี่ย
มือกี่ใบ
เจ็ดใบ
ไม่มีแต่เกรดสอง
เจ็ดใบเสร็จหนึ่ง
ไม่มีแต่เกรดสองกับเกรดสาม
ฮ่าฮ่า
เพราะว่าฉันจำเป็นต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกไม่งั้นจะกดเทคเธอดาไม่ได้ เอ่อห้าพัน
เฮ้ยนายขอแล้วเกรดสองเลยนะ
สองกับสาม
ได้
กลัวหรือเปล่า ไม่รู้ จู่โจมสองหมื่นสามสองไร
เข้ามากูมาตรงนี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว
ฟอน
โอ้ยยังไม่แรงเยอะ
ยังยังยัง
ยังไม่แรงเยอะ
ยังยังยัง
ไม่มี สักใบได้ไหม
ยี่สิบห้าเอ้ยยี่สาม
กี่แบบ
โซบาร์ก่อน
ยี่สิบห้า
อ่า เอามาอีกหมื่นสิ นี่ จิบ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 
สองกับสามครับ
นี่นี่สองห้า
เย่ ขออีก
ที่เหลืออะไรวะ
สองสามสองห้าสองแปด
อันนั้นสองห้าเลยเหรอ
ใช่สองห้าอ่า ตีเชียร์อีกหมื่น
อ๋อมันตีบวกหมื่นโอเค
ใช่
สองสามสองห้าสองแปดไอ้เหี้ยนี่ไม่ต้องไปนับมันหรอก อันนี้สองสามนั่นสองห้าสองแปด โอเค ปล่อยก่อนไม่มีควรเลย
อือ
จบแล้ว
สองห้า
เจียดราก้อนเจลลี่
สองแปด
ระเบิด จั่ว โกสองแปด
สามสาม
โกสามสิบห้า ห้ามสองกับสาม
กูหนึ่ง แต่กูหนึ่งเดี๋ยวนะนี่ก่อน อ่าเราต้อง เชื่อเลย กูต้องเลือกเหรอเนี่ย
ต้องเลือกระหว่างเขาและฉัน
เออไม่เลือกสักอันได้ไหม โอเค ทิ้งสอง
โอเค จบ turn เหลือห้าพัน
ตัวหนึ่ง
เหลือห้าพัน
ทำไม
เหลือห้าพัน
ทำไม
ไม่ทันหรอก
กูกล้าทำไม กูกล้าทำ
ไม่รู้
ไม่เป็นคาโลกองพี่
ไม่รู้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 
เออโซน่าไลท์ตัวหนึ่งโอเค
Ready to go
แผนเรามาแล้วจิ๊กซอว์เราครบแล้ว
เอ้ยสมการชัยชนะพี่ครบแล้ว
แต่เด็กเอาก่อนไหมไม่รู้นะ
จั่วจั่ว
ลงลงเซ็กเอล
เออ หายแดมว่ะ
มาทีเจริญนะ โอเค
เทควันเปอร์เทิร์นเนาะไอตัวไงแดม
นี่วันเปิดใช่
โอเค
ซัดก่อนเลยสองแปด
ชุดไหน
บวกห้าเผา
ไม่กาด
ไม่มีไม่มีหาเลยเลย
ดูนี่นะ <laughs> บอด
ทิ้งหมด
ไอ้เหี้ย
ได้หิว
โอเวอร์อยู่ดี โอ้หิวโอเวอร์
สตีนี้นี้นั่นจัว
มือปลอมมาก
นี่ เอ้ยได้อยู่เนี่ย
ต้นเกมยุงมาตัวเดียว